เชิญคุณอรรถวิชช์จะพูดหรือไม่ไม่พูดเหรอ
ผมมันจะพูดครับท่านประธาน
พูดก็เชิญ ครับ
แต่ท่านประธานต้องคุมให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวประท้วงกันอีกครับอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีครับกทมครับพรรคประชาธิปัตย์ก็วันนี้ในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติขั้นตอนและวิธีการจัดทำหนังสือสัญญานะครับ ต้องบอกว่าผมเองนั้นก็ได้ลงนามครับ เห็นดีเห็นงามกับท่านดร.รัชดานะครับแล้วก็ใจหนึ่งก็บอกว่าร่างรัฐบาลก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ผมเชื่อครับว่าเป็นสิทธิของสสที่จะเห็นได้ครับไม่ได้มีเจตนารมณ์ทางการเมืองเป็นอย่างอื่นนะครับ ท่านประธานครับ เมื่อเท้าความสนิดหนึ่งว่าทำไมจะต้องมีการออกพระราชบัญญัติขั้นตอนและวิธีการจัดทำหนังสือสัญญานั้นต้องเท้าความไปถึงมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบว่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับเขาก็มีมาตราอื่นแล้วครับที่ ระบุไว้อย่างนี้นะครับคือมาตราสองสองสี่ครับในรัฐธรรมนูญปีสี่สิบหลักการเดิมนั้นก็จะจำกัดเฉพาะแต่เพียง หนังสือสัญญาที่ไปเป็นการกระทบกระเทือนต่อเรื่องของอธิปไตย เขตพื้นที่ ราชอาณาจักรของเรานะครับและอันที่สามก็คือว่าหนังสือสัญญาที่เวลาเซ็นแล้วเนี่ยจะต้องไปออกเป็นพระราชบัญญัติ พอในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็คือมีการปฏิวัติเกิดขึ้นเนี่ยนะครับสนช.ก็คิดครับว่ามีความเสียหายในประเทศเกิดขึ้น เพียงแต่สามตัวนั้นไม่พอแล้วล่ะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ได้กล่าวไป เพราะเนื่องจากว่าในช่วงรัฐบาล ของท่านนายกทักษิณนั้น มีการเซ็น เอฟ ที เอ เกิดขึ้นนะครับความตกลงสองประเทศนี่แหละครับ เช่น ความตกลงที่เซ็นกับจีน ผลพวงต้องบอกว่าเริ่มหัวจั่วเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะเป็นเรื่องจับมือกันระหว่างสองประเทศ แต่ว่าปลายอุโมงค์หรือทางเดินระหว่างทางนั้นมีปัญหาและอุปสรรคนั่นก็คือการเตรียมความพร้อม ของภาคเอกชนและภาครัฐบาลที่จะรองรับเวลาที่รัฐบาลเซ็นไปแล้ว นี่แหละครับเป็นปัญหาที่ทำให้ มีสินค้าจากจีนทะลักเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมากพี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่งเดือดร้อนเพราะเตรียมการไม่ทัน นักวิชาการในขณะนั้นก็เลยตัดสินใจว่า จะต้องผลักอำนาจ ของฝ่ายบริหารในการไปทำข้อตกลงที่จะกระทบกระเทือนเนี่ยนะครับ มาเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติก็คือในสภาแห่งนี้ ก็เลยมีการเติมข้อความครับ ในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเพิ่มขึ้นมาอีกสองเรื่องครับ ก็คือหนังสือสัญญาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือสังคมของประเทศอย่างกว้างขวาง อีกอันนึงก็คือว่ามีผลผูกพันด้านการค้าการลงทุนหรืองบประมาณของประเทศอย่างมีนัยยะสำคัญ เพราะมีความเป็นห่วงเรื่อง เอฟ ที เอ ก็เลยใส่เรื่องนี้เข้ามาครับ นี่คือต้นสายปลายเหตุของมัน แต่เมื่อมาดูครับว่า หลายคนบอกว่ามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนั้นเป็นอุปสรรคสำคัญในการบริหารประเทศผมเป็นคนหนึ่งที่ยืนแล้วบอกว่าไม่จริงครับ นี่เป็นการให้อำนาจนิติบัญญัติ ให้อำนาจข้าราชการประจำที่ต่อจากพวกเราไปเนี่ยนะครับ ให้รู้ถึงสิ่งที่รัฐบาลจะทำกับ ต่างประเทศได้ดีกว่าเดิม ท่านประธานครับ บางคนอ่านร่าง ฉบับนี้แล้วมีความรู้สึกว่า ทำไมไปเอาหนังสือสัญญากู้ยืมเงินกันออกไปต่างหาก นั่นหมายความว่าร่างรัฐบาลนั้นมีประสงค์ ที่จะกันในเรื่องของสัญญากู้ยืมเงิน ไม่ให้อยู่ภายใต้นิยามของคำว่าหนังสือสัญญาตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ หลายต่อหลายคนที่นี่คลางแคลงใจว่าเอ๊ะเขียนกฎหมายที่เป็นวิธีปฏิบัติแบบนี้ไปขัดกับกฎหมายแม่ที่เป็นรัฐธรรมนูญหรือไม่ คำตอบชัดเจนครับไม่ครับ แหล่งเกิดของกฎหมายนั้นเกิดได้อยู่สองอย่างครับ เกิดขึ้นโดยวิธีการ ในนิติบัญญัติแบบนี้แหละครับ ก็ร่างเป็นกฎหมายสาระบัญญัติที่ใช้บังคับกัน อีกวิธีหนึ่งเกิดขึ้นโดยระบบจารีตประเพณี นั่นก็คือตามแนววินิจฉัยของศาลครับ ในคราวนี้แหละครับก็มีข้อวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีการตีความคำว่าหนังสือสัญญาตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบตรงนี้แหละครับว่าหมายถึงอะไร ศาลรัฐธรรมนูญนั้น มีที่ชัดๆที่ผมอยู่ในมือแล้วอ่านแล้วนะครับมีอยู่สองอันครับ อันแรกคือฉบับที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อีกอันหนึ่งก็คือว่า หกถึงเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เรื่องเขาพระวิหารนั่นแหละครับ ท่านประธานที่เคารพครับ สองตัวนี้ในร่างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น ได้วินิจฉัยตีความคำว่าหนังสือสัญญาเอาไว้ครับโดย เทียบเคียงอนุสัญญากรุงเวียนนา อนุสัญญากรุงเวียนนามาเกี่ยวข้องอะไรกับการตีความ กฎหมายระหว่างประเทศในครั้งนี้ ต้องบอกว่า แม้ประเทศไทยจะไม่เป็นภาคีอนุสัญญาฉบับนี้ก็ตามที แต่วิถีทางในการปฏิบัติของโลก วิถีทางในการปฏิบัติของโลกนั้น เขาจะมีจารีตประเพณีที่ถือปฏิบัติกันนั่นก็คืออนุสัญญากรุงเวียนนาครับ ศาลรัฐธรรมนูญในคราวนั้นนะครับ ในปี สี่สิบสอง ซึ่งใช้ข้อความแบบนี้ครับและ ห้าสิบเอ็ด ก็ใช้ข้อความเดียวกันครับ เขาให้เอาหนังสือสัญญานั้นมาดูว่าตรงกับนิยามคำว่าสนธิสัญญาของอนุสัญญากรุงเวียนนาอย่างไรครับก็ได้ความว่า อนุสัญญา สนธิสัญญาหมายถึง ความตกลงระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นทำเป็นหนังสือระหว่างรัฐต่างๆหรือระหว่างรัฐกับองค์กรระหว่างประเทศหรือระหว่างองค์กรระหว่างประเทศด้วยกันและอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะทำขึ้นฉบับเดียวสองฉบับหลายฉบับผนวกเข้ากันและไม่ว่าจะเรียกชื่อว่าอย่างไรก็ตาม ท่านประธานจะเห็นนะครับว่า สาระสำคัญคือเป็นข้อตกลงระหว่างรัฐกับรัฐรัฐกับองค์กรระหว่างประเทศองค์กรระหว่างประเทศกับองค์กรระหว่างประเทศและอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ เขาตีความกันอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นชัดเจนครับว่า หนังสือสัญญากู้ยืมเงินนั้น อาจจะมองได้ว่าไม่อยู่ภายใต้ หนังสือสัญญาตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ นี่คือจุดยืนของแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับ ตรงนี้แหละครับ ผู้ร่างก็เลยเห็นว่าถ้านำมาใส่ในพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็น่าจะทำให้การบริหารงานของบ้านเมืองเราเป็นไปอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ท่านประธานครับ ผมเองก็อ่านต่อครับ เพราะว่าผมอยากให้ตั้งคณะกรรมาธิการ ในร่างพระบัญญัติฉบับนี้ ผมก็ไปอ่านต่อในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศครับ ว่าเอ๊ะแล้วสัญญากู้ยืมเงินเนี่ย ทุกสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยมันเป็นเอ่อ มันไม่ได้ใช้กฎหมายระหว่างประเทศมันใช้กฎหมายในรัฐนั้นๆอย่างเดียวจริงหรือไม่ ท่านประธานต้องเรียนอย่างนี้ครับ รัฐบาลไทยเนี่ยเวลาทำข้อตกลงทุกครั้งครับเขาจะบอกว่าใช้ที่ศาลไหน ขึ้นถ้ามีประเด็นขึ้นศาลไหน ถ้ามีประเด็นเกิดขึ้นใช้กฎหมายประเทศไหนนี่เขาเลือกทั้งศาลไว้แล้วเลือกทั้งกฎหมายไว้แล้วไม่เป็นไรครับ แต่ในกรณีบางอย่างซึ่งรัฐบาลไทยไม่ทำแบบนั้นนะครับ ในกรณีเซ็นสัญญากู้ยืมเงินแล้วไม่เลือกศาลและไม่เลือกกฎหมาย มันจะไปเข้าที่เขาเรียกว่ากฎหมายพรบกัดกันกฎหมายขัดกันหรือ conflict of law นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายระหว่างประเทศ แต่แน่นอนครับรัฐบาลไทยโดยปกติธรรมเนียมเลยครับก็จะระบุว่าขึ้นศาลไหน แล้วก็ใช้กฎหมายประเทศไหน คราวนี้แหละครับ ผมเองก็ยืนยันว่า มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ถ้าใช้ให้ดี มีกฎหมายลูกให้ชัดเจน ไม่เหนื่อยหรอกครับแล้วทำได้ผมยังอยากจะให้ลึกไปถึงขนาดที่เรียกว่าเวลากำหนดนิยามของคำว่าหนังสือสัญญานั้นให้กำหนดให้ชัดเลยว่าเป็นการกระทำระหว่างรัฐไทย กับรัฐต่างประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศและอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ จากนั้นท่านระบุให้ชัดเลยครับว่าสัญญาประเภทใด ที่จะเป็นสัญญาที่ไม่เข้าข่ายสัญญาที่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศ ไม่ได้จำกัดเฉพาะแต่เพียงกฎหมายในเรื่องของสัญญากู้ยืมเงินเท่านั้น แต่ให้ใส่เลยครับว่ากฎหมายสัญญาแบบไหนบ้างลงมาให้หมดเลย ผมเห็นควรว่าน้อยไปนะครับที่อยู่ในนี้น่าจะใส่ให้ชัดกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ผมศึกษามาแล้วก็เป็นห่วงครับว่า ถ้าเราอาศัยโอกาสนี้เนี่ยนะครับในการทำร่างกฎหมายฉบับนี้อยากให้พูดให้ชัดเพื่อที่จะทำให้การไปเจรจาระหว่างประเทศนั้นทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับประการสุดท้ายครับก็จะใช้เวลาสภานี้ไม่มากครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยนะครับ มีวรรคแรกครับท่านประธาน เป็นเรื่องของพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ในการทำหนังสือสัญญา สิ่งที่สักครู่นี้พวกผมพูดไปเนี่ยก็คือในเรื่องของวรรคสองลงมา นั่นก็คือ action ของรัฐบาล แต่ส่วนที่เป็น การกระทำของ Head of State นะครับของบ้านเราก็คือพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับ จะอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบครับบอกไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการทำหนังสือสัญญาสันติภาพ สัญญาสงบศึกและสัญญาอื่นกับนานาประเทศหรือกับองค์กรระหว่างประเทศ มันจะมีคำว่าสัญญาอื่นๆท่านประธานเห็นไหมครับในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนี้ ผมเอง ไม่อยากให้พระราชบัญญัติฉบับนี้ ไปกระทบกระเทือนต่อพระราชอำนาจของพระเจ้าอยู่หัวในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบวรรคหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นในกฎหมายฉบับนี้ก็ควรจะจำกัดเฉพาะแต่เพียง หนังสือสัญญา ที่อยู่ภายใต้หนึ่งร้อยเก้าสิบวรรคสองลงมาซึ่งเป็นการทำนิติกรรมการทำสัญญา ของรัฐบาลหรือของประเทศ ท่านประธานครับ ผมเองก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากฎหมายฉบับนี้นั้น จะผ่านในขั้นตอนการรับหลักการและเหตุผล ในขั้นนี้ในวาระนี้ครับเพราะไม่ว่าจะเป็นร่างของพรรคประชาธิปัตย์นำเสนอโดยดร.รัชดา หรือร่างของรัฐบาลเองหลักการและเหตุผลคล้ายคลึงครับ แต่อยากให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาในรายละเอียดที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่แล้วเพื่อทำให้ประเทศนี้เดินทางที่จะไปลงทุนกับต่างประเทศเขานะครับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีไม่ต้องมาระแวงว่าจะทำผิดกฎหมายทำผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่แล้วไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ท่านจะได้รับอานิสงส์แล้วก็อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ